เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับโปเกมอนตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะฮะ โดยตัวนี้ก็จะเป็นนก3หัวนั่นก็คือ Dodrio หรือว่าโดโดริโอนั่นเองนะครับผม เราจะมาทำความรู้จักกับความสามารถและก็มูฟเซตต่างๆของ Dodrio ตัวนี้กันนะครับ โดยผมก็ได้รวบรวมภาพหลุดพวกนี้แล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจาก passive หรือว่า skill ติดตัวของเรานะ ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ๆ ขณะเราวิ่งอยู่ก็จะชาร์จเกจวิ่งไปด้วย เมื่อเกจเต็มเราจะวิ่งเร็วขึ้น หากความเร็วในการวิ่งต่ำกว่าที่กำหนดเกจวิ่งของเราก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อ Dodrio นั่นก็คือร่างแรกนะครับ dunk ทำสกอร์มันจะแบ่งลูกบอลเอออสออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน และทำการ dunk 2ครั้งนะครับผม ก็จะเป็นการแยก dunk แต่ละหัวนั่นเองนะ หากกลายร่างเป็น Dodrio การ dunk ทำสกอร์จะแบ่งลูกบอลเอออสออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน และทำการ dunk 3ครั้งนะครับ ตามหัวของเราเลยนะ ทุกคนกำลังคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ ว่าทำไมมันไม่ dunk รวดเดียว2หัวแล้วก็3หัวทีเดียวไปเลยเนี่ย เอาจริงๆนะมันก็สามารถ dunk ได้นะครับ แต่ว่าเกมเขาน่าจะคำนึงถึงตอนที่เรา dunk พร้อมๆกันเนี่ย หัวเราอาจจะชนได้แล้วก็ทำให้มันเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ อาจจะทำให้เลือดลดหรือไม่ก็ตายได้เลยก็เป็นได้นะครับผม ต่อมาการโจมตีปกติหรือว่า Basic Attack นะครับ ทุกๆการโจมตีครั้งที่3 จะทำการโจมตีต่อเนื่อง น่าจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องโดยนับตามจำนวนหัวของเรานะ หากเกจวิ่งเต็มและทำการโจมตีปกติใส่ฝ่ายตรงข้าม จะสามารถลด cooldown move ต่างๆ นอกจากนี้หากเกจวิ่งเต็ม การโจมตีปกติจะเป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่เลือก และใช้เกจวิ่งทั้งหมด ซึ่งการพุ่งไปยังทิศทางที่เลือกเนี่ยน่าจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูด้วยนะครับ ถัดมา move เริ่มต้นอันแรกก็จะเป็น Peck ใช้ปากแทงไปยังทิศทางที่เลือก หากเกจวิ่งเต็มจะเป็นการพุ่งและก็แทงไปยังทิศทางข้างหน้าแทน การใช้ move นี้จะเป็นการใช้เกจวิ่งทั้งหมดนะครับ ส่วน move เริ่มต้นอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Quick Attack พุ่งไปข้างหน้า เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วขณะ และสร้าง damage แก่เป้าหมาย cooldown จะลดลงหากโจมตีโดนฝ่ายตรงข้าม ต่อมาเราจะมาพูดถึง move ที่เราจะอัปเกรดนะครับ อันแรกก็จะเป็น Tri Attack นะ ใช้จะงอยปากโจมตีไปด้านหน้า สร้าง damage และสุ่มเอฟเฟกต์ debuff อันที่ 1 ก็จะเป็นลด damage ของเป้าหมาย 2 ลดความเร็วในการโจมตี 3 ลดความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่า slow นะฮะ เมื่อเราใช้ move นี้ในขณะที่เกจวิ่งเต็ม เราจะยิงกระสุนออกไป 3 ลูกแทนนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง และก็น้ำเงิน สร้าง damage แล้วก็สุ่มเอฟเฟกต์ debuff เหมือนที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ หลังจากใช้ท่านี้การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะแรงขึ้น และทำการฟื้นฟู HP Move นี้สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 2 ครั้งด้วยกันนะครับ การอัปเกรดท่านี้อีกครั้ง การโจมตีปกติครั้งถัดไปหลังจากใช้ท่านี้จะฟื้นฟู HP มากขึ้น หากเกจวิ่งเต็ม cooldown ของท่านี้จะลดลงด้วย Move ถัดมา Drill Peck ใช้จะงอยปากโจมตีไปข้างหน้าหลายครั้ง สร้าง damage แก่เป้าหมาย หากเกจวิ่งเต็มจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าและใช้จะงอยปากโจมตี สร้าง damage และผลักศัตรู การใช้ท่านี้จะเป็นการใช้เกจวิ่งทั้งหมด เมื่อเราอัปเกรดท่านี้อีกครั้ง จะทำการลด cooldown ของท่านี้ นอกจากนี้เมื่อใช้ move โจมตีโดนฝ่ายตรงข้าม จะฟื้นฟู HP ตาม damage ที่ทำได้ด้วยนะครับ Move ถัดมาก็จะเป็น Agility ลบสถานะ debuff ทั้งหมดและชาร์จเกจวิ่ง ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นชั่วขณะ และเกจวิ่งจะชาร์จเร็วขึ้นด้วย เมื่อเราอัปเกรด move อีกครั้ง หลังจากใช้ move นี้เกจวิ่งจะถูกชาร์จจนเต็ม move ถัดมาก็คือ Jump Kick กระโดดเตะไปข้างหน้า หากโดนฝ่ายตรงข้ามหรือสิ่งกีดขวาง เราจะกระโดดข้ามและกระทืบพื้น สร้าง damage แก่เป้าหมายในพื้นที่และ slow เป้าหมาย หาก move นี้โดนโปเกมอนหรือสิ่งกีดขวางของฝ่ายตรงข้าม จะเป็นการชาร์จเกจวิ่ง หากโจมตีโดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม cooldown จะลดลงด้วยนะครับ เมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้ง เมื่อเรากระทืบพื้นหลังจากกระโดด เป้าหมายในพื้นที่จะติด stun นะครับผม และ move สุดท้ายนั้นก็คือ Unite Move นะฮะ วิ่งไปยังตำแหน่งที่เลือก ขณะวิ่งจะต้านทาน CC หากวิ่งชนฝ่ายตรงข้ามจะทำการสร้าง damage และทำให้ลอยขึ้น เมื่อวิ่งมาถึงจุดที่กำหนดจะทำให้ damage ของเราเพิ่มขึ้น และได้รับโล่ นอกจากนี้เกจวิ่งจะชาร์จเร็วขึ้นในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ Dodrio หรือว่าโดโดริโอเนี่ยมันเป็นสาย speedster นะ คือมันเหมาะสมสำหรับสายนี้จริงๆนะ เพราะว่าทั้ง passive ติดตัวแล้วก็ move ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของการเก็บเกจในการวิ่งนะครับ แล้วก็ move ต่างๆ มันก็จะเป็นการวิ่งพุ่งโจมตีอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาง่ายๆมันเป็นนกที่ชอบการวิ่งเป็นหลักเลยนะครับผมคือในชีวิตของมันเนี่ยไม่มีอะไรมากนอกจากจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็วิ่งโจมตีวิ่งสร้าง damage อะไรต่างๆ นานานะฮะสำหรับ moveset ความสามารถของ Dodrio หรือว่าโดโดริโอก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ ผมคิดว่าเมื่อตัวนี้มันเข้ามาจริงๆนะครับเราก็จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ move ต่างๆ ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ